Get ready with me ซองสูง นี่นะคะ กระต่ายปุนปุน ก็สี
กระต่ายปุนปูน
เอามาทำไม มาค่ะ กระต่ายปุนปุนมองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็น
ม่วง ชมพู ขอดูหน่อยสวยไหมสวยไหมขอดูหน่อยค่ะ
ไม่แหละไม่อยาก
เฮ้ย เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนอันนี้ชมพูล้วนเหรอแกะมาดูหน่อย สวยนะ
หยุดเลยไหม
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อยัง
อย่าเพิ่งหยุด จะหมดเวลาแล้วยัง
<laughs> ยังค่ะ
นี่นะคะมาดูนะคะเป็นสายแบบนี้นะคะ
คล้องเลยคล้องเลย สวยเนี่ย
นี่ค่ะ
คัดเลยค่ะ
พัดไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
มึงไม่เจ็บ